ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รีวิวเกม Saga Frontier Remaster นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นการ Remaster เกมของเครื่อง Play 1 ที่วางจำหน่ายตั้งแต่ปี 1997 นะครับ ก็ประมาณ 24 ปีได้แล้ว ซึ่งในยุคสมัยนั้นเกมนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในเกม RPG ที่ดีที่สุดของยุคเลยก็ว่าได้นะครับ และรีวิวเกมนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ในเรื่องตอนเริ่มนะครับก็จะมีทั้งหมด 7 ตัวละครหลักนะครับให้เล่น และหลังจากจบไป 1 ตัวละครแล้วเราก็จะสามารถเล่นตัวละครใหม่ ที่ชื่อว่า Fuse ได้ครับ ก็ตัวทางขวาล่างเนี่ยนะครับ และทุกๆตัวละครนะครับก็จะมีเส้นทางการดำเนินเนื้อเรื่องที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งผมบอกได้เลยครับว่าเนื้อเรื่องเนี่ยนะครับที่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดของเกมนี้เลย และจะมีบางตัวละครนะครับที่มีฉากจบมากกว่า 1 แบบ ผมก็ขอใบ้ให้เท่านี้แล้วกันนะครับ อยากให้คุณผู้ชมไปสัมผัสเองมากกว่า ระบบการเล่นก็จะเป็นเหมือนเกมภาษาทั่วไปนะครับ มีการใช้ยานในการเดินทางระหว่างเมือง แล้วก็ใน map ก็จะเป็นการวิ่งไปตาม map ครับ ไปสำรวจจุดเข้าไปในสถานที่ต่างๆ มีการสวมใส่อุปกรณ์ ระบบการเล่นก็จะคล้ายๆเกมตระกูลซาก้าทั่วไปครับ ที่ศัตรูจะเก่งขึ้นเรื่อยๆตามเรา แล้วก็จะมีระบบเรียนรู้ท่าที่มีหลอดไฟขึ้นบนหัวเนี่ยนะครับ ทางฝั่งตะวันตกจะเรียกระบบนี้ว่าระบบ spark ยิ่งศัตรูเก่งก็มีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้ท่าได้บ่อยขึ้น และท่าที่เรียนรู้ก็จะเป็นท่าที่ทรงพลัง แต่ว่าถ้าเป็นศัตรูกระจอกตามทางธรรมดา ท่าที่เรียนรู้ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ท่ากากๆประมาณนั้นครับ ซึ่งระบบ spark เนี่ยก็จะใช้กับอาวุธแทบทุกชนิดครับ รวมถึงหมัดด้วย แต่จะมีการยกเว้นปืนกับเวทมนต์นะครับ โดยปืนเนี่ยการเรียนท่าใหม่จะต้องทำการใช้งานปืนบ่อยๆ ส่วนเวทมนต์จะมีเวทตั้งต้นขายตามเมืองครับ และการจะเรียนรู้เวทเพิ่มเติมเนี่ยจะต้องมี gift หรือว่าพรสวรรค์ของเวทนั้นๆก่อน ซึ่งจะเก็บได้ตามเนื้อเรื่องครับ หลังจากได้มาแล้วแล้วก็ทำการใช้เวทนั้นบ่อยๆ ท่าก็จะโผล่มาใหม่เรื่อยๆครับ แต่ว่าเวทบางชนิดเนี่ยจะมีท่าตรงข้ามเสมอครับ และตัวละครเดียวกันเนี่ยจะใช้เวทตรงข้ามกันคู่กันไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเรียนเวทแสงเนี่ย และเราต้องการเรียนเวทความมืดเนี่ย เราจะต้องทำการลบเวทแสงที่มีออกทั้งหมดครับ ถึงจะเรียนเวทความมืดได้เป็นต้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีระบบเฉพาะของเผ่า ที่จะสามารถเรียนรู้ความสามารถของศัตรู หลังจากที่ปราบศัตรูได้ โดยเผ่า Mystic จะสามารถเรียนรู้ท่าศัตรูได้โดยการใช้อุปกรณ์ Mystic กำจัดศัตรู ศัตรูก็จะถูกดูดเข้าไป แล้วก็จะเป็นการเรียนรู้ท่าใหม่ให้แก่เรา ส่วนเผ่า monster หลังจากชนะ monster แล้ว เราจะสามารถเลือกเรียนท่าได้ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างด้วยนะครับ ส่วนหุ่นยนต์เนี่ยก็จะสามารถเรียนท่าได้จากการกำจัดศัตรูที่เป็นหุ่นยนต์เช่นกันครับ และสุดท้ายก็คือระบบรวมท่านะครับ ท่าไม้ตายแต่ละท่าเนี่ยจะสามารถใช้งานพร้อมกันได้ เพื่อให้เกิดเป็นท่าที่ทรงพลังขึ้นนะครับ หลังจากใช้ครั้งหนึ่งแล้วระบบก็จะจดจำเอาไว้ให้เราสามารถดูได้ครับ ว่าท่าไหนมันผสมกันได้บ้าง ทีนี้มาพูดถึงข้อดีข้อเสียของเกมกันเลยนะครับ ข้อดีข้อแรกเลยก็คือเป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องดีมากๆเลยครับ เล่นไปเนี่ยเราสามารถอินกับตัวละครได้โดยง่ายเลย แล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยดีทุกตัวละครครับ ยิ่งตัวที่มีฉากจบหลายๆแบบนะ ยิ่งเล่นไปจะยิ่งอินสุดๆเลยครับ แล้วก็ข้อ2นะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาในภาค Remaster เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องหลักอันใหม่ รวมถึงระบบเร่งความเร็วที่ทำให้เราเล่นหลายรอบได้สะดวกขึ้น และก็ระบบ New Game Plus ที่เราสามารถเลือกได้เลยว่าจะนำอะไรจากเซฟเก่ามาเล่นต่อบ้าง และของพวกนี้รวมถึงพัฒนาการของตัวละครนะครับ ก็จะสามารถสะสมไปได้เรื่อยๆด้วย และสุดท้ายก็คือไอ้ลูกศรบอกทางนี่แหละครับ ที่บอกว่าตรงไหนเข้าได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ย ถือว่าช่วยได้พอสมควรเลย เพราะว่าภาคเก่าไม่มีนะครับ บางทีมันก็มองไม่เห็นไงว่าตรงไหนมันเข้าได้บ้าง บางทีเราก็ต้องเดินวนๆไป มันก็เจอศัตรูเรื่อยๆ มันก็ทำให้น่าเบื่อเหมือนกัน แต่ว่ามีลูกศรมาก็ช่วยได้เยอะขึ้นครับ ทีนี้มาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียข้อแรกเลยก็คือราคาที่มันสูงไปหน่อยครับสำหรับการ remaster ไม่ใช่การรีเมคนะครับ เพราะเท่าที่ดูการเปลี่ยนแปลงหลักๆของทางด้านภาพเนี่ย ก็ไม่ได้ว้าวอะไรมากมายครับ มีที่เห็นชัดๆเลยก็คือโมเดลตัวละครนี่แหละ ที่ดูดีขึ้นชัดเจน นอกนั้นก็ถือว่าโอเคครับ แต่ก็ยังเฉยๆอยู่ ถึงผมจะเป็นแฟนเดนตายของเกมนี้ก็เถอะ แต่ว่าผมก็ต้องรีวิว โดยคำนึงถึงผู้เล่นใหม่ที่ไม่เคยเล่นเกมนี้ด้วยนะครับ ก็เลยถือว่าราคามันค่อนข้างที่จะสูงไปหน่อยครับ แล้วก็ข้อ2นะครับ แน่นอนว่าระบบการเล่นของเกมนี้มันสนุกมากๆเลยครับ แต่ถึงกระนั้นมันก็อาจจะยากไปสำหรับผู้เล่นใหม่ในบางจุดนะครับ ถ้าหากว่าไม่ได้หาข้อมูลเพิ่มก็อาจจะทำให้ติดขัด หรือถ้าแย่ที่สุดเนี่ยก็อาจจะต้องเล่นใหม่เลยทีเดียวครับ ถ้าเกิดว่าวางแผนการเติบโตของตัวละครพลาดไปนะครับ แต่ว่าฟังแล้วก็ไม่ต้องตกใจอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเกมให้เซฟได้หลายช่องอยู่ เซฟไว้บ่อยๆ แล้วค่อยๆทำความเข้าใจ หรือว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ครับ ผมมั่นใจว่าถ้าผ่านไปในเรื่องนึงแล้วเนี่ย ที่เหลือก็เล่นสบายแล้วครับ สรุปคะแนนก็ตามที่เห็นในจอภาพนะครับสำหรับคนที่เคยเล่นเกมนี้มาก่อน ต้องบอกเลยว่ายังไงก็ต้องซื้อครับ เกมเก่าที่เราเคยชอบมาทำใหม่ให้ดีกว่าเดิม ก็ไม่มีอะไรจะต้องเสียอยู่แล้วครับ ทุกๆอย่างก็ถูกปรับให้ดีขึ้น ส่วนสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีมากๆเกมหนึ่งเลยครับ ถ้าหากคุณรับได้กับภาพที่อาจจะไม่สวยเท่าเกม Open World กราฟิกสวยๆ สมัยนี้ แต่มีระบบการเล่นที่สนุก และเนื้อเรื่องที่ซาบซึ้งกินใจก็จัดได้เลยครับ แต่ว่าสำหรับทั้งสายอวยและก็ผู้เล่นใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่รีบอะไรมากเนี่ย จะรอมันลดราคาก็ได้ครับ เพราะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าราคามันก็เอาเรื่องอยู่ กับเกม Remaster ที่ไม่ใช่ Remake นะครับ และทิ้งท้ายเช่นเคยด้วยตัวอย่าง gameplay นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรกดติดตามไว้นะครับ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ